ข้าวผัดซิมเซ ซิมเซในดวงใจ ส่วนประกอบก็จะมีเลยนี่ แฮม เบคอน หอมหัวใหญ่ แครอท กิมจิ ข้าว นี่เลย งา น้ำมันงา ขั้นตอนแรกเราก็เอาไข่ลงไปดาวก่อน ผัดกระเทียม เจียวกระเทียมให้หอม ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปผัด ตามด้วยแครอท ผัดให้หอม ผัดไปให้มันสุก เสร็จแล้วก็ใส่แฮมกับเบคอนลงไป ผัดให้มันสุก ผัดให้หอม ผัดลงไป ผัดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่พระเอกของเราซิมจิลงไปจ้า ผัดไป ผัดไป ปรุงรสด้วยน้ำตาลเด้อ ซอสโคชูจังด้วยนะ นี่แหละ ผัดไป เอาข้าวใส่ผัดไป มันก็จะออกมาประมาณนี้เลย แซ่บอยู่เด้ล่ะ แล้วก็โรยงานี่ โรยงาลงไป แซ่บบ่แซ่บ นั่น หมดค่ะ หมดเลย นี่ผลงาน